มีความคืบหน้าคดีนายจ้างซึ่งเป็นสองสามีภรรยาทำร้ายลูกจ้างอย่างทารุณกรรมนะคะ ซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยก็แจ้งความในคดีค้ามนุษย์ ล่าสุดค่ะทางศาลให้ประกันตัวผู้ถูกกล่าวหาสองสามีภรรยาในวงเงิน สามแสนสองหมื่น บาทแล้วนะคะ ขณะที่ตำรวจนั้นก็เตรียมให้ความคุ้มครองแก่ผู้เสียหายเนื่องจากหวั่นเกรงว่าจะถูกทำร้ายค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก กันจอมพลังช่วยสู้โพสต์ข้อความกรณีสองสามีภรรยาค่ะ ซึ่งเป็นนายจ้างแล้วก็เปิดร้านจำหน่ายเครื่องครัวในอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ก่อเหตุทำร้ายลูกจ้าง ก่อนที่จะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์ เนื้อหาข้อความระบุว่าตำรวจได้คัดค้านการประกันตัว แต่ศาลให้ประกันตัวทั้งสองคนค่ะ วงเงิน สามแสนสองหมื่น บาท พร้อมกับระบุว่าตำรวจเตรียมย้ายผู้บาดเจ็บไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็จัดกำลังคุ้มกันเอาไว้ เนื่องจากนายจ้างถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ค่ะ สำหรับพฤติกรรมของสองสามีภรรยาได้ร่วมกันก่อเหตุทารุณกรรม ด้วยการทำร้ายร่างกายชายคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นลูกจ้างภายในร้าน ด้วยการใช้สายแก๊สเฆี่ยนตีแล้วก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส มีแผลฉกรรจ์ทั่วตัวค่ะ ส่วนสาเหตุจากการสอบสวนก็ทราบว่าลูกจ้างนั้นขายของไม่ได้ตามที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้ จนนำไปสู่การลงมือก่อเหตุค่ะ นอกจากนี้กันจอมพลังยังได้อัปเดตอาการของผู้บาดเจ็บภายหลังจากที่ได้เข้าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล แพทย์ก็แจ้งว่าตรวจพบแก้วหูแตกหนึ่งข้าง จึงทำให้ผู้บาดเจ็บนั้นไม่ค่อยได้ยินค่ะ พร้อมกับระบุว่าหากหายดีแล้วนะคะ ผู้บาดเจ็บก็ต้องการที่จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับแม่ที่จังหวัดน่าน แต่ขณะนี้เนื่องจากว่านายจ้างทั้งสองคนนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ แล้วก็เพิ่งจะได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี ก็เกรงว่าอาจจะถูกคุกคามได้ จึงต้องประสานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นช่วยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ